ย้ายบ้านจ้า โอ้ เบิ่งน้ำว้าน้อยลิ้นหอยแล้ว มันรู้ตัวน้ำว้าแท้ ลิ้นหอยเลย ไกลเติบเลยจ้ะ ประมาณ 3 โลพุ้นเด้จ้า ย้ายนี่ น้องน้ำว้าลิ้นหอยแล้ว มาเบิดสุดตัวไป มันก็สิยากนำทางลาดยางนี่ล่ะจ้า ถ้าแวะลงซอยไปนาก็สิไคแน่ รถบ่หลาย มา มา ตัวเล็กตัวน้อย พาย่างย้ายบ้าน ย้ายจากบ้านใหม่ไปกินหญ้าอยู่นา น้ำว้าเก่งแท้เด้ ออกหน้าหมู่ทีรี่ทีรี่แท้เด้ อ้าปากลิ้นหอยแล้วน้ำว้า แดดฮ้อนแล้วซะแม่ ไปกินหญ้างามๆ อยู่นะ รถก็หลาย ควายก็แตกกุ้ม มาลูกมา ไปนา จ้า ให้ไปหาหญ้าอยู่นา ชบาแก้วแล่นแล้ว ชบาแก้วอะ ไปลูกไป อย่าแวะ ไป ไป ย่างเด้อ มันสินานฮอด ฮ้อนเด้เนี่ยลูก ไปลูกไป ย่างย่าง มันสินานฮอดลูก ไป ไปกินอยู่นาเฮากว่า เอาหญ้าคือหลายแถแวะเซาในแปลงเนี่ย มันเซาเมีย หญ้างาม <laughs> หญ้างามเป็นตาแวะกินแท้วะ ไปลูกไป มันสินานฮอด 2-3 โลกว่าพู้นแหล้ว จากบ้านใหม่ฮอดนาเนี่ยจ้า พาลูกเต้าย่างไปจั่งซี้แหล้ว ย่างแน่ หลบรถแน่ แวะแน่ ไป <laughs> ย้ายบ้านกัน ดงทองฟาร์ม สมาชิกทั้งเบิด 10 โต ย้ายแต่ละเทื่อก็ยาก มา มา กล้วย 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 รถมา รถมา กล้วยหอมไป กล้วยหอม ไปทางเดียวกันนี่แม่ลูก ยามรถมามันยากได้ลูก มี 10 ตัวด้วยกัน